กันกลางฟางไว้ ใครกันนะ
กินสมุดก่อนครับมึง
ดูหรือนั้นเจ้าบังอาจนะ
กินข้าวเช้าดูสมุดก่อนพ่อ
ประมาทนัก
จากการมัดหนาของข้า
เหตุไหน ใหญ่มาทำเอ่ยกับผู้หญิงเฮ้ยนิสัยเย่อหยิ่ง สิ่งไม่ดี
โอ้โห
มานี่
กินข้าวสลับเดียวกันมั้งแกเนี่ย
ดาบนี่ ไปไปคุยกับมัน
เอ๊ะถือดาบไปคุยกับมัน
เดี๋ยวเราจะคอยคุมเชิงว่า
เอาดาบไปหน้าครับ
น้อง น้องพี่
ทำไมเหรอพี่จ๋า
ชาตรีเอ้ย พี่หิมาเลนะมีมือเดียวนะ มึงยังเกี่ยงกูอีกเหรอ
ว่าพางทางจับมา
จะไปทำธุรกิจไหนของมึง
อย่าอย่าอย่างนั้นลูก
เอาไม้ออกไม้ออกไม้ออก
เอามาเออเอาไม้วางเลยไม้วางเลยไม่ต้องพูดไม่ต้องร้องเลยนะแล้วกลางคืนเล่นใหม่เดี๋ยวพ่อให้ตังค์นั่งเฉยนั่งเฉย
ไม้วะ
หายแต่งตัวเออ
ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะเขาจะตีกันนะมันจะขี่ม้าไปไหนเนี่ย
แต่งตัวก็น่าเกลียดอยู่แล้ว
มึงไม่วิเคราะห์ลมฟ้าอากาศบ้างเลยเหรอเนี่ย
เออ มึง
บทหนักอะเนี่ย
เล่นยังไงก็สู้เขาไม่ได้
หนักขนตา
เขามีพ่อตาคุมอยู่
ขนตาและแผงโซลาร์เซลล์
เออเฮ้ยไอ้น้อง ทำแบบนี้ทำยังไง ผู้หญิงผู้ยังทำอนาจารผู้หญิงมาเนี่ยมันน่าเกลียดนะ
เฮ้ย
เอา
ไอ้น้องชาย
โอ้โหใครน้องใครพี่วะ <laughs> เจ๊ขำกูเดียว
เขาถามกินประจำแล้วพ่อเนาะเขาไม่ค่อยรางวัลหรอก
เอาไม้สักเอาไม้สักตัวไหมล่ะ เฮ้ยอาจารย์
เอา บอกมาให้กูไอ้ที่ผังไอ้ไม่
อ่ะ
เอาแล้ว เขาจะขำยังไงก็เรื่องของเขา
เฮ้ย คุณพี่ ผมต้องการผู้หญิงคนนั้นเป็นเมีย มันไม่เกี่ยวเลยคุณพี่เลยอ่ะใครท่าดีกว่านะเฮ้ย
น้องชาย
โอ้โห
ทนไม่ได้หรอกน้อย เพราะทำอย่างเงี้ย มินศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงก้นกว่าดอก
ใช่แล้วถ้าทำอย่างนี้นี่มีเรื่องเว้ยไอ้เหี้ย
มึงเอาไม้ไปดิ
เฮ้ยถอยทางกูไปไม่เกี่ยวกับมึง
ไม่ถอยไม่ถอยนะ
มึงถอยไม่ถอย
ไม่ถอย
ไม่ถอยเจอดิ
มา
มันเอาจริงนะ ระวังตัวนะจ๊ะ
ไอ้หนุ่มแปลกหน้าเจ้ามาจากไหน มาทำนิสัย เสื่อมเสีย เจ้ามาคิดมัว หมายปล้ำทำเมีย นิสัยเจ้าเสีย สับสน
เห็นแก่นาพรเทพผมก็พอจะทน แต่ให้เคลียร์กับพรพยนต์คงจะยาก
แน่เอา เคลียร์ยากเอาเคลียร์ซะก่อน
ก็ตอนผมวิ่งต้อพ่อมาแต่ปากเสียจนฟันเกือบหักอีกคน เดี๋ยวจะฟันให้ยับแบบไม่ต้องเย็บ ฟันพังพรเทพพรพยนต์
โอ้โห
เฮ้ยเตรียมอาวุธไว้เฮ้ย
จัดการมาเลยพี่